แม่สาย kids เฝ้าเดี่ยว สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกัน จากพระธรรมหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด สวนองุ่นของนาโบธตอนที่หนึ่ง กษัตริย์อาหับและนางเยเซเบล เขามีวังอยู่ที่สมาเรีย แล้วก็ใกล้ๆกับวังของเขานั้นมีสวนองุ่นอยู่สวนองุ่นหนึ่งเป็นของนาโบธ ปรากฏว่า กษัตริย์อาหับอยากได้ เขาก็เลยไปคุยกับนาโบธ เขาบอกว่า ให้นาโบธเนี่ยยกสวนองุ่นเนี่ย เพราะว่า อาหับอยากได้เป็นสวนผัก เพราะว่าอยู่ใกล้วังเรา หรือว่าจะให้แลกด้วยสวนองุ่นที่ดียิ่งกว่านี้ หรือถ้าอยากจะได้เป็นเงินหรืออยากจะขายก็จะจ่ายให้เต็มราคา แต่ว่านาโบธบอกว่า เพราะว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินที่เป็นตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ไม่สามารถที่จะมอบให้ฝ่าบาทหรือว่าขายได้ เพราะฉะนั้นพออาหับกลับไปแล้ว ก็โกรธขุ่นเคือง ที่คนอิสราเอลบอกว่า เนี่ยเป็นที่ดินของบรรพบุรุษ ขายให้กษัตริย์ไม่ได้ แล้วกษัตริย์อาหับก็นอนลงบนที่นอน หันหน้าเข้าหันฝาไม่ยอมกินข้าว นะคะกษัตริย์อาหับเป็นถึงกษัตริย์แล้วอยากได้อะไรก็ต้องได้ พอไม่ได้ก็มีอาการงอแง การกระทำเหมือนกับเด็กมากเลยจริงๆนะ ปรากฏว่า ภรรยาเขาพระนางเยเซเบลมาถามว่า ทำไมทำไมกษัตริย์ได้ขุ่นเคืองอะไรอย่างนี้ ทำไมไม่ทานอาหารเกิดอะไรขึ้น อาหับก็บอกว่าเนี่ย เราอะอยากได้ที่ดินของนาโบธ เราก็ถามเขาแล้ว ว่าให้ขายสวนองุ่นให้ หรือว่าจะแลกเอาที่ดินที่ดีกว่านี้ เขาบอกว่าไม่ได้ ขายไม่ได้ มอบให้ไม่ได้ เพราะว่านี่มันเป็นมรดก แล้ว มเหสีเยเซเบลก็บอกว่า โอ้ ท่านเป็นถึงกษัตริย์อิสราเอลเหรอ ฉะนั้นไม่ต้องกลัว ลุกขึ้นมากินข้าวเลย อย่ากังวลเลย เดี๋ยวหม่อมฉันจะจัดการทุกอย่าง ให้สวนองุ่นของนาโบธเนี่ย เอามาให้กับกษัตริย์ แล้ว กษัตริย์อาหับก็ค่อย ลุกขึ้นมาทำตามปกติ โอ้โห กษัตริย์อาหับ เป็นถึงกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ยังโลภอยากจะได้ที่ดินของนาโบธซึ่งอยู่ข้างๆของเขาอยากจะเอามาเป็นของตัวเอง ความโลภทำให้ทำหลายสิ่งหลายอย่าง และเขาก็ทำในสิ่งที่งอแงเหมือนเด็กด้วย จะเอาให้ได้ จะเอาให้ได้ ขอพระเจ้าเมตตานะคะ บางครั้งในขณะที่พวกเราเองอาจจะอยู่ในช่วงของการที่ เรียกร้องบางอย่างที่อยากได้อะไรบางอย่างพอไม่ได้ก็งอแง หรือโวยวาย หรือกระทำพฤติกรรมไม่ที่ไม่ดีไม่น่ารักอย่างนี้เลย ขอพระเจ้าเมตตาอย่าให้เรามีนิสัยการกระทำอย่างนี้ เพราะการกระทำอย่างนี้กำลังบ่งบอกถึงความคิดที่ไม่โต กำลังบ่งบอกถึงนิสัยที่ไม่เติบโต กำลังบ่งบอกถึงแค่อยากจะได้ของของคนอื่น กำลังบอกถึงจะเอาอะไรก็ต้องให้ได้ ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะไม่ทำเช่นนั้นนะคะ ให้เราอธิษฐานตอบสนองพระคำของพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์วันนี้ ให้เราได้เห็นถึงตัวอย่างที่ไม่ดี ที่ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ควรเป็นแบบอย่างไม่ควรทำตาม กษัตริย์อาหับที่เขาเองมี อะไรสมบัติมากมาย แต่ว่าเขายังอยากได้ และเมื่อไม่ได้เขาก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ขอพระเจ้าเมตตาที่จะให้เป็นบทเรียนและเป็นข้อคิดกับเรา ที่พระคัมภีร์นั้นมีบทเรียนที่ไม่ดี เราก็จะไม่ทำตาม ถ้ามีบทเรียนที่ดี เราก็จะเรียนรู้และเป็นแบบอย่างที่ดีเราจะทำตาม ขอพระเจ้าช่วยเรา วันนี้อธิษฐานเผื่อครอบครัวของคุณตุ้ยและคุณวัน ในครอบครัวมีน้องรัก น้องเดือน และน้องดา ขอพระเจ้าทรงอวยพรคุณตุ้ยคุณวัน ครอบครัวของท่าน ที่จะได้รับการดูแลที่มาจากพระองค์ ในการทำงาน ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ทุกๆวัน และที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่มีชีวิตในพระเจ้าที่เป็นตัวอย่างเป็นพระพรให้กับลูก ให้น้องรัก น้องเดือน น้องดา ครอบครัวเติบโตด้วยความรักขององค์พระเยซูคริสต์ น้องเดือนและน้องดาเองก็จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจและดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ อยากจะเชื่อฟังพระองค์ และทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ น้องรักเองให้เขาที่จะหันกลับมาในทางของพระองค์ เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ และที่สำคัญที่สุดจะกลับใจหาพระองค์ เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงผู้เดียว พระเจ้าเท่านั้นที่จะแสวงหา ไม่ใช่สิ่งต่างๆในโลกนี้ ขอพระเจ้าทรงนำถึงความรักความผูกพันในครอบครัว และความเติบโตในพระเยซูคริสต์ร่วมกันในครอบครัวด้วย ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับครอบครัวของคุณตุ้ยคุณวันน้องรักน้องเดือนนันดาที่เป็นส่วนหนึ่งในคริสตจักรที่ร่วมกันรับใช้และเสริมสร้างคริสตจักรร่วมไปด้วยกัน และขอขอบพระคุณสำหรับพระวจนะในวันนี้ร่วมกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน